สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เช้านี้หลังจากที่เติมหมึกจนมือเลอะไปหมดแล้วนะคะ ในเครื่องพิมพ์ Inkjet Cannon mp287 ดันมาเจอ Error แจ้ง E03 นะคะ กระดาษ ไม่เลื่อนนะคะ ไม่เลื่อนไปไม่ปริ้นบางครั้งก็ปริ้นไปได้ครึ่งดึงกระดาษไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็หยุดนะคะ ดิฉันก็เลยใช้วิธีปิดเครื่องแล้วลองเปิดใหม่ ปรากฏว่ากระดาษมันก็ไหลมาปกติ ดังนั้น เดาว่าสาเหตุที่ทำให้ กระดาษไม่ถูกดึงเพื่อที่จะไปปริ้นงาน อาจจะมีอะไรติดขัดนะคะ ก็เลยทำความสะอาดตรง เปิดฝาของปรินเตอร์ขึ้นมาแล้วก็ทำความสะอาดดู เนี่ย ดึงซ้ายดึงขวาทำความสะอาดดู เสร็จแล้วก็เลยปิด ต่อจากนั้นก็ดูตรงช่องสอดกระดาษ นะคะ ดูตรงช่องสอดกระดาษว่ามีอะไรไปแทรกขวางทางเดินของกระดาษหรือเปล่า เพราะมักจะเจอ สิ่งแปลกปลอมเข้าไปขวางตรง ทางเดินของช่องกระดาษนะคะ บางทีก็จะมีแมลง อะไรไปกั้นไว้ พอเปิดเข้าไปดูไปเห็นแล้วจ้าเอ๋นี่คือไม้บรรทัดนะคะ เข้าไปขวางทางเดินของกระดาษ เจอตัวปัญหาแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็เลย ทดสอบดูว่าไอ้ตัวที่เป็นปัญหาแจ้ง E03 ใน mp287 ตัวนี้น่าจะเกิดจาก มีไม้บรรทัดไปขวางทางเดินของกระดาษนั่นเอง ใส่กระดาษลงไปแล้วก็ลอง สั่งทำงานดูนะคะ สั่ง สแกนแล้วทำงานดูบ้าง ปรากฏว่ามันก็ไปเจอ error อีก นะคะปรินเตอร์ตัวนี้เป็นของเพื่อนร่วมงานค่ะ พอดีเขาให้เอามาซ่อมให้นะ ก็เติมหมึกให้แล้วก็ยังเจอ error เยอะแยะเลย ต่อมาไปเจอ error E08 เขาให้อีกแล้ว E08 นะคะ เกิดจากตัวหมึกซึมเปล่าประโยชน์เต็ม กดที่ปุ่ม start แป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นเลข1หมายถึงพร้อมที่จะใช้งานได้นะคะ E08 นี้ถ้าเกิดเจอแล้วให้ลองทดสอบกดปุ่ม start กดปุ่มสีดำนะคะ แล้วถ้าเกิดมันขึ้นเลข1แสดงว่าคุณยังสามารถใช้ ไปได้เรื่อยๆ จนกว่าจะกดปุ่ม start ไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นก็ค่อยเอามารีเซ็ตนะคะ ก็ จะสามารถใช้งานได้เป็นปกติต่อไปค่ะ เรียบร้อยแล้ววันนี้สำหรับการแก้ปัญหา E03 นะคะ ใน mp287 สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ